สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับของใช้ภายในครัวนะเพื่อนๆขานะนายก็เอา เหมือนเดิมนายก็ไปเอามาจาก Chat GPT นะครับเพื่อนๆขาเนาะเรามาเรียนรู้คำศัพท์ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆขาส่วนในเรื่องของการออกเสียงเพื่อนๆต้องไปฝึกเอาเองเนาะ ในครัวนะเราจะต้องเจอแน่นอนบางทีการเรียนรู้คำศัพท์คือเราเรียนรู้จากสิ่งที่ใกล้ๆตัวเรานะครับเพื่อนขานะแล้วเราค่อยๆขยายไปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองนะถ้าเราเห็นทุกวันถ้าเรานี่ทุกวันมันก็ใช้ทุกวันมันก็จำเองนะ เรามาเรียนรู้กันเลย kök ett kök ก็คือห้องครัวนะ kök ตัวโคบตัวเออนะคืออันนี้คือในเรื่องของการออกเสียงก็นายก็เคยทำคลิปไปแล้วนะเพื่อนขาเนาะ kök kök ก็คือห้องครัวเนาะ sked หรือว่าเชียด sked หรือว่าเชียดนะเพื่อนขาคือช้อนเนาะ ถ้าส้อมล่ะ gaffel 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 คือส้อมเนาะ ถ้ามีด kniv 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 แปลว่ามีดนะถ้าส้อมกับมีดนะรู้สึกว่าเขาเรียกว่า bestick นะเพื่อนๆขานะ อันนี้คือ tallrik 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 ก็คือจานเนาะ glas ก็คือแก้วนะแก้วน้ำนะ glas แก้ว kopp kopp ก็คือถ้วยนะ kopp ก็คือถ้าเป็นกาแฟนะเขาเรียกว่า kopp เนาะ แก้วกาแฟนะ kopp Mugg mugg ก็คือแก้วแก้วพลาสติกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ mugg ก็คือแก้วเหมือนกันนะแก้วอะไรเนาะ Kastrull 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 ก็คือหม้อเนาะ kastrull หม้อ Stekpanna stekpanna ก็คือกระทะ Ugn ugn ก็คือเตาอบเนาะเตาอบ ugn เนาะ Mikrovågsugn ไมโครเวฟนะ mikro ก็ได้แค่ mikro ไมโครเวฟเนาะ mikro ไมโครเวฟ Diskhov diskhov อ่างล้างจาน diskhov หรือ diskbank หรือเปล่าเนี่ย diskhov นี่ก็ไม่เคยเหมือนกันนะคำนี้นะ diskhov Skärbräda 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 คือเขียงนะเขียง Visp visp ก็คือเขาเรียกอะไรที่ตีไข่นะที่บรูนะที่ตีไข่นะ vispa นะ vispa ก็ตีไข่ visp visp อันนี้คืออะไรนะ stav ทับ stav stav slave stav อ่ะตัวที slev slev คือทัพพีเนาะทัพพีในก็ไม่ใช่ใช้นะคำนี้ sill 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 คือกระชอนในก็อันนี้ในก็ไม่ได้ใช้เนาะ brödrost brödrost ก็คือเครื่องปิ้งขนมปังนะ bröd แปลว่าขนมปัง rost แปลว่าการปิ้งเนาะเป็นเครื่องปิ้งขนมปังเนาะ Kaffebryggare kaffebryggare ก็คือเครื่องต้มกาแฟ <laughs> เครื่องทำกาแฟนะเครื่องชงกาแฟเครื่องชงกาแฟเนาะ Diskmaskin Diskmaskin คือเครื่องล้างจาน Kylskåp คือตู้เย็นเนาะอันนี้คืออันนี้ถ้าคำไหนที่ ใช้บ่อยคือนะก็ แค่ครั้งเดียวพอนะ Frys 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 ก็คือตู้แช่แข็งนะตู้แช่แข็ง Sopkorg sopkorg คือถังขยะนะสัง sop ก็คือขยะ korg ก็คือถังนะเป็นถังขยะ sopkorg Matlåda matlåda ก็คือกล่องใส่อาหารเนาะ Gryta คือหม้อปรุง gryta คือหม้อเหมือนกันนะหม้อสแตนเลสหม้อ Gryta gryta Bestick เอาเหมือนที่นายพูดช้อนส้อมนะ bestick นะ Servett servett คือกระดาษเช็ดปาก servett servett เนาะ servett กระดาษเช็ดปาก Skål skål คือชาม ถ้วยชามนะ skål ช่วย อันนี้คืออะไรล่ะ Duksluck ไหนก็ไม่เคยได้ใช้นะ duksluck อะไร กระชอนสำหรับล้างผัก นั่นคืออันนี้ผ่านแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดนะ เรามาต่อกันนะคะ Flaska flaska คือขวดนะ flaska ขวด อันนี้คืออะไรล่ะ Korvskuff อ่านยากไหมอ่านยากผ่านนะคะคำนี้ที่เปิดจุกไว้อ่านยากคือผ่าน <laughs> อ่านไม่ออกขนาดมีตัวคำขนาดมีคำไทยแล้วนั้นยังอ่านไม่ออกนะ Kockskuff <laughs> นะไม่รู้ผ่าน Öppnare ที่เปิดขวดนะ öppnare ที่เปิดขวด Rivjärn rivjärn ที่ขูดชีสนะที่ขูดชีส rivjärn เนาะ Vattenkokare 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 คือกาต้มน้ำร้อนนะ vatten คือน้ำ kokare คือต้มน้ำร้อนเนาะ อันนี้คือ bakplåt bakplåt คือถาดอบในไม่ค่อยได้ใช้ bak คือ baka นะคือ bakplåt นะถาดอบ Plastfoil ไม่ใช่ฟอยสิ folie plastfolie คือฟอยล์นั่นเองนะพลาสติก wrap นะพลาสติก wrap plast เป็นพลาสติกนะ plast เป็นพลาสติก folie คือเป็นที่ wrap อันนี้คือ plastfoil folie เอาเสียงยากเนาะ Aluminiumfolie คือนี่ฟอยล์นะอลูมิเนียมฟอยล์นั่นเองนะ คือทั้งหมดคือฟอยล์นะฟอยล์นี่ก็ฟอยล์ฟอยล์แต่นี่คือเป็น plastfoil อันนี้คือเป็น aluminium foil แต่ส่วนมากใช่ Viskål Viskål ก็คือชามสำหรับตีคือเขาเรียกอะไรล่ะ ใช่เขาเรียกอะไรแล้วล่ะที่ใส่เป็น ไม่ใช่กะละมังอ่ะเล็กกว่ากะละมังอ่ะโค <laughs> อะไรนะ ก็ที่ใส่เป็นพลาสติกเนาะ นึกไม่ออกนะตอนนี้นึกไม่ออกนะ Soppslev soppslev คือทัพพีตักซุปใช้ไม่ได้ใช้ผ่านเนาะ Kavel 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 คือไม้นวดแป้ง ไม่รู้จักเหมือนกัน Bakform ก็คือพิมพ์อบขนมปังนะ bak ก็แปลว่า baka คือ ทำขนมเกี่ยวกับขนมนะ baka นะ bakform bakform ก็คือพิมพ์อบขนม Stekspade stekspade stek ตะหลิวตะหลิวตะหลิวนะ ตะหลิว stek stek ทอดผัดนะ stekspade นะตะหลิว Potatisskalare potatisskalare คือที่ปอกมันฝรั่งนะ potatis คือฝรั่งนะ skalare คือการปอกนะ เป็น potatisskalare Sax sax ก็คือกรรไกร Termos termos ก็คือกระติกน้ำร้อน Diskmedel ก็คือน้ำยาล้างจาน diskmedel diskmedel น้ำยาล้างจาน svamp svamp ก็คือฟองน้ำนะแปลว่าเห็ดด้วยนะแปลว่าไปเห็ดคือว่าฟองน้ำนะอันนี้ฟองน้ำนะ Papperskorg papperskorg ก็เหมือนกันนะถังขยะนะ papper คือกระดาษนะ korg ก็คือ papperskorg คือถังขยะนะ papperskorg นะคะนี่นะครับเพื่อนขาสามารถไปฝึกได้นะนี่คือเป็นส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งที่นายเอามานะครับเพื่อนขาเพื่อนสามารถไปหาดูได้ใน ChatGPT นะครับว่ามีคำไหนที่เราใช้บ่อยถ้าคำไหนที่เราใช้บ่อยคือจำได้คือนายก็คือจำไม่ได้หมดนะคือคำไหนที่ไม่ได้ใช้ก็คือไม่รู้เหมือนกันนึกไม่ออกเหมือนกันนะคะนายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.